สวัสดีค่ะสำหรับใครที่เกิดวันเสาร์นะคะนี่คือดวงของลูกๆประจำวันที่1ถึงวันที่16ตุลาคมค่ะลูกๆของแม่จะต้องพบเจออะไรกันบ้างแม่หมอเกตผู้หญิงอินดี้เปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะเรามาดูกันเลยก็แล้วกันนะในช่วงนี้ค่ะการงาน เป็นที่รัก เป็นที่พออกพอใจของหัวหน้าและเพื่อนร่วมงานรู้สึกว่าจะชื่นชมชื่นชอบในผลงานของเราเหลือเกินได้รับความไว้วางใจได้รับมอบหมายงานเพิ่มหรือว่าบางคนอาจจะได้ไปทำงานแทนเจ้านายนะคะเพราะว่าเขาไว้ใจเรามากๆช่วงนี้เนื้อหอมจริงๆนะส่วนคนที่เป็นเจ้าของกิจการค่ะช่วงนี้ออเดอร์ปังช่วงนี้ออเดอร์แน่นแน่นเป็นพิเศษด้วยนะจากที่เงียบๆมาสักระยะหนึ่งแล้วช่วงนี้จะปังเป็นพิเศษหรือว่าออเดอร์จะเล่นเข้ามารัวๆได้รับความไว้วางใจจากบริวารได้รับความไว้วางใจจากหุ้นส่วนนะคะมีการพูดคุยดีลงานกันอะไรเพิ่มก็จะได้ความเชื่อใจได้เงินมาลงทุนเพิ่มนะคะส่วนเรื่องของการเงินค่ะช่วงนี้รอเงินก้อนได้เงินก้อนเสี่ยงดวงได้เงินเลข2ตัวท้าย3ตัวท้ายรางวัลใหญ่มีโอกาสโดนเต็มๆเลยช่วงนี้ เอาเป็นว่า ยิ้มรับทรัพย์ได้เลยนะคะส่วนเรื่องของการเงินหนูจ๋าได้มาแล้วอย่าใช้ฟุ่มเฟือยนะคะเซฟไปนิดนึงนะอาจจะได้มาเป็นก้อนใหญ่ออกเป็นก้อนใหญ่เลยก็ว่าได้นะส่วนเรื่องของสุขภาพค่ะช่วงนี้ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของฝ้าขึ้นแก้มสิวขึ้นง่ายแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะภูมิแพ้หรอระมัดระวังนิดนึงนะคันเนื้อคันตัวเหมือนไปโดนอะไรมานิดอะไรหน่อยก็แพ้อะไรอย่างเงี้ยนะระมัดระวังหน่อยนะจ๊ะระบบขับถ่ายมีปัญหาค่ะเกี่ยวกับเรื่องของท้องอืดท้องเฟ้อกรดไหลย้อนระมัดระวังหน่อยนะคะส่วนเรื่องของคนที่ มีคู่แล้วอ่ะเราไปเรื่องของความรักเลยก็แล้วกันนะช่วงนี้อาจจะมีปากเสียงกันมีเข้าใจผิดกันถูกจับผิดว่าแบบเอ้ยเธอมีคนอื่นหรือเปล่าเธอ นอกใจฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ยทั้งที่เราแบบเอ้ยโฟกัสแต่เรื่องงานทำไมถึงมาว่าเราแบบเอ้ยมีใครหรือเปล่าอะไรเงี้ยให้รีบเคลียร์ใจกันเลยนะคะช่วงนี้โดนจับตามองโดนเข้าใจผิดนะคะส่วนคนที่มี โสดอ่ะส่วนคนที่โสดค่ะ ช่วงนี้ ไปเล็งเป้า ชอบใคร ไปถูกใจใครแล้วคนนั้นเขาก็มีคนคุยอยู่แล้วอ่ะอยากได้สิรู้สึกแบบหมายตาหมายปองคนนี้นานมากๆแล้วมีการเกิดแบบไปขายขนมจีบให้กับเขาแบบความอยากได้มาครอบครองก็ต้องมีการแย่งชิงกันหน่อยแต่ถามว่าได้ไหม เผอิญว่าคนนั้นก็แอบชอบเราด้วยเอาสิงานนี้เราได้เปรียบนะคะยังไงก็นี่คือดวงคร่าวๆของคนที่เกิดวันเสาร์นะจ๊ะ